ไปครับไปดูกันว่าไอ้เคนจะสูงและเสียวขนาดไหนเนี่ย เอาละครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม House Builder นะฮะซึ่งเป็นเกมแนวรับสร้างบ้านนะฮะเราก็ยังอยู่กับเกม แนวนี้กันอีกเช่นเคยนะฮะคือเราก็ยังรับสร้างบ้านกันต่อๆไปนะฮะจนกว่าจะ หมดที่สร้างนะฮะ <laughs> จะสร้างไปเลยจนกว่าจะไม่มีบ้านให้เราสร้างนะฮะเอาเป็นว่าเรามาเข้าเรื่องเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่านะฮะ ไอ้บ้านหลังต่อไปที่เราจะได้สร้างนะฮะมันอยู่แถวๆมันไม่ขึ้นบอกนะว่าอยู่แถวไหนแต่อยู่ติดริมทะเลสาบนะฮะน่าจะแบบ ไม่ใช่ทะเลสาบติดทะเล ทะเลสาบบ้านอะไรจะใหญ่ขนาดนี้นะ เอาเป็นว่ามันอยู่วิวสวยนะครับบอกเลยว่าสถานที่นี้เนี่ย สวยงาม สักทีเดียวนะน่ามาปลูกบ้านหรือทำบ้านในแถวนี้แหละฮะ เอาเป็นว่าเขาจัดของมาให้เราเรียบร้อยนะฮะจะมีไอ้เคนหนึ่งตัวด้วยนะฮะ แล้วน่าจะได้ขับเคนด้วยมั้ง ถ้าเดาไม่ผิดนะฮะเพราะว่ามันมี น่าจะเป็นบ้านหลังใหญ่ด้วยนะฮะ น่าสนใจนะไอ้บ้านหลังนี้บอกเลยว่ามันใช้เคนนี้จะแบบอลังการในงานสร้างแน่นอนฮะ ไม่รู้ว่าจะได้สร้างนานแค่ไหนนะฮะ อันนี้เขาบอกให้เราขุดกันเหมือนเดิมนะฮะขุดน่าจะขุดวางคานวางอะไรนะฮะ ดูจากดูทรงแล้วมันน่าจะเป็นพวกบ้านปูนนะฮะไอ้ตัวนี้ นะฮะเอาเป็นว่าเรามารอดูกันเลยดีกว่าว่าไอ้บ้านหลังนี้จะออกมาในรูปแบบไหนนะฮะแล้วจะสวยงามขนาดไหนแต่ว่าต้องสวยงามแน่นอนฮะ เพราะผมใช้เงินซื้อเยอะมากนะฮะ แล้วก็รถไอ้นี่ทำไมมาส่งของรอเลยวะจอดรออะไรวะเนี่ย รถส่งของเรานะฮะ เอาเขาไปหาไม่ได้ด้วยนะ <laughs> เอาละเอาไปว่าเราไปเริ่มสร้างเลยดีกว่านะจะได้ไม่เสียเวลานะฮะไปเอาที่ขุดเราเลยดีกว่า มางานแรกก็ได้ขุดเลยฮะขุดที่นี่เหรอ เราน่าจะสร้างตรงเมื่อกี้นะฮะ ตรงนี้แหละฮะเราจะขุดกันตรงนี้เลย อุ้ย ขุดสลึกด้วยนะฮะ มันน่าจะสร้างแบบบ้านติดอะไรแบบบ้านยื่นออกไปข้างนอกนะครับแบบติดริมทะเลแล้วแบบ โอ้โหแบบวิวอย่างสวยนะครับบอกเลยว่าถ้าสร้างบ้านแบบนี้นะ มารอดูกันนะว่าจะสวยขนาดไหนนะว่าทั้งสวยแน่นอนนะฮะ แบบ เจอของนะฮะไอ้พวกนี้เราต้องหยิบนะเราจะได้ตังค์นะฮะ คือตังค์พวกนี้เราเก็บไว้ด้วยนะฮะเผื่อได้ซื้อของเวลา สร้างบ้านนะฮะ เจออีกแล้วนะฮะ เมื่อกี้ได้ 1,500 เมื่อกี้ <laughs> นี่ได้800นะฮะไอ้เมื่อกี้เป็นทองไงมันเลยได้เยอะนะฮะ เฮ้ยอะไรอีกอะไร รูปปั้นเหรอ เหมือนแบบคุณแล้วเจอของเก่าแก่นะของแบบ ของอะไรยุคโบราณอย่างนี้เราเอาไปขายได้เงินอะไรประมาณนี้นะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขอขุดไอ้ตรงนี้กันแป๊บหนึ่งนะฮะเพราะอาจจะใช้เวลานานนะฮะเดี๋ยวจะเบื่อกันได้นะ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันหลังขุดเสร็จฮะ เอาล่ะเราทำการขุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะคราวนี้เราก็น่าจะวาง ไอ้ตัวคันเหล็กนะฮะ นี่ฮะไอ้ตัวคันเหล็กที่เขาให้วางนะฮะ รู้สึกว่ามันจะเป็นบ้านแบบ สูงนะฮะบ้านติดไอ้นี่เหรอเห็น มันขุดตรงนี้ออกนะฮะ เอาว่าเรามาเอาคานเหล็กเราดีกว่า เอา <laughs> เก็บได้แค่นี้นะฮะ แต่คานตัวนี้รู้สึกมันจะเล็กนะ เล็กกว่าตัวที่เราสร้างบ้านหลังก่อนอีกนะฮะ มันอาจจะใช้เยอะก็ได้นะ เขาเลยทำแบบเล็กๆมา แล้วก็อาจจะเป็นบ้านชั้นเดียวนะฮะ ง้อห้าวางแบบรัวๆนะฮะ ไป เอาหมดละ <laughs> ต้องใช้แบบประหยัดนะฮะ ไม่ใช่ประหยัดหรอก คือมีแค่นี้ก็จะไม่รู้จะประหยัดยังไงนะฮะ ตอนนี้ก็วางต่อกันมานะฮะ น่าจะพอดีมั้ง ไม่รู้พอดีไหมนะ เขาจะให้มาพอดีหรืออาจจะได้ซื้อเพิ่ม แต่เราน่าจะได้ซื้อเพิ่มนะ ตอนหลังนู่นแหละ แบบ มันต้องมีอยู่แล้วอีกอยู่แล้วนะฮะ ไอตัวคานเหล็กนี้ ไม่แน่อาจจะไม่มีก็ได้ <laughs> หรืออาจจะมีก็ได้นะ อันนี้ก็ไม่แน่ เราไม่แน่ไม่นอนนะ เราไม่รู้จักไอโครงสร้างมันอยู่แล้วไง ยังไงฮะ คือมันต่อ ทำไมมันไม่วางให้วางครั้งเดียวเลย มันต้องมีแบบขั้นตอนไปเลยเหรอ ยังไงมันก็ต้องวางเหมือนกันนะ แทนที่จะวางให้ครั้งเดียวเสร็จนะ ต้องมารอวางอีก ว่าเราได้ซื้อแน่นอนนะ ไอ้ <laughs> ข้างล่างก็มีอ่ะ เฮ้ยแต่บ้านอย่างใหญ่นะฮะ ดูดิ ขนาดบ้านเลยนะฮะเนี่ย แล้วข้างหน้าเนี่ยน่าจะถึงนู่นเลยแหละ หุย อลังการแน่นอนนะบ้านหลังนี้เรา <laughs> ไม่รู้ว่าจะจบ กี่คลิปนะฮะ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ต้องรอดูนะฮะ <laughs> อ่ะ หมดอีกแล้ว เอาหยิบได้ทีละอันเนาะ ช่างครับ ไม่เป็นไร นั่นไง ปลูกข้างบนเสร็จยังไม่พอนะ ต้องมาใช้ข้างล่างอีกนะฮะ เหลือ13อัน น่าจะพอพอดีมั้ง หรืออาจจะเศษก็ได้นะผมว่า นี่ยังเหลืออีก1ชิ้นนะฮะ บอกเลยว่าของเราถ้ายังทำไม่เสร็จจะเพิ่งขายนะฮะ ไม่งั้นจะได้ซื้อกลับมาอีกนะฮะ บอกเลย ง้อเศษอีก33อันนะ เอา มันไม่เสร็จแล้วฮะ มีแต่เราจะได้ซื้อเพิ่มนั่นแหละ 99วันเนาะ เนี่ย ทำไมมันไม่วางให้วางครั้งเดียวเลย มันทำไมต้องรออีกขั้นตอนต่อไปเนี่ย น่าจะแบบวางนี่วางนี่วางนู้นได้เลยนะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าค่อยทำไงเราก็ทำไปนะฮะ 21นะ ถ้าเราซื้อมาเกินก็ไม่เป็นไรนะ บีบแต่บอกด้วยนะว่าของมาส่งแล้วนะ ว้าบอกคันเหล็กนะฮะ อ๋อ เมื่อกี้ เราหยิบได้เดี๋ยวก็เพราะว่าไอ้1อันมันเป็น มาเป็นแพ็คนะฮะ น่าจะแพ็คละ60ใช่ไหม เราหยิบได้สูงสุด60หรือ70ไม่รู้ฮะเมื่อกี้ 80นะฮะคราวนี้ <laughs> โอ้โห ต้องสั่งทีละขั้นตอนไปนะฮะเขากลัวเราไอ้นี่มั้ง เขากลัวเรา สั่งมาเกินนะฮะเขาก็เลยแบบทำมาแบบย่อยๆมาให้นะฮะ ถ้าให้วางครั้งเดียวอุ๊ย ถ้าให้วางครั้งเดียวเขาน่าจะกลัวเราสั่งเกินแล้วแบบสั่งเรือนะฮะ ไม่ต้องกลัวหรอกเงินผมจะกลัวทำไมจะกลัวแทนผมทำไม นะฮะ เป็นว่าเป็นความหวังดีจาก AI แล้วกันนะฮะ ออร่าเรามาเก็บเลยดีกว่า แล้วก็ไปวางกันนะฮะ70 80อุ้ยเดี๋ยว79นะฮะ ถ้าตกน้ำนี่เมื่อกี้นี่เสียดายเลยนะ <laughs> ขี้เกียจสั่งใหม่นะไม่ใช่อะไรแล้วก็เปลืองตังค์ด้วยนะฮะ วางๆไปฮะ เดี๋ยวมันน่าจะได้เทปูนด้วยมั้ง แล้วไอ้เครื่องนั้นเราอยู่ไหนอะ ว่ะ <laughs> เฮ้ยหรือไม่ต้องเทนะฮะอาจจะเป็นแผ่นใช้แผ่นในพวกแผ่นปูนเอานะฮะ เป็นแผ่นพวกแผ่นสำเร็จนะฮะที่เขาทำมาให้เราเนี่ยไอ้พวกนี้นะฮะ เราน่าจะใช้รถเครนยกเลยแหละเพราะแผ่นไอ้พวกนี้มันหนักนะฮะถ้าตามความเป็นจริงแล้วผมว่าเราน่าจะยกไม่ได้หรอก <laughs> เขียน5อันนะเอา5อันพอดีนะฮะ มันไม่น่าจะได้เทปูนหรอกผมว่า เพราะมันไม่มีไอ้เครื่องโม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็งทำอะไรเนี่ย โอ้โหเอ็งทำอะไรกับไอ้พวกแผ่นปูนค่า <laughs> เอาว่าเรามาไอ้นี่ต่อเลยดีกว่า สั่งต่อฮะ72เหรอ มาสั่งให้พอดีอย่าให้ขาดให้เกินขี้เกียจเก็บนะฮะไม่ใช่อะไร มันจะรกบ้านเอาเฉยๆ ขึ้นมา70น่าจะเก็บได้ครั้งเดียวหมดเลยนะฮะ เอ้า สั่งเกียร์2ไม่ใช่เหรอ อ๋อมันร่วงนะฮะ อีกอันหนึ่งอ่ะ ไม่ใช่ว่าตกน้ำแล้วนะ โอ้นี่ไงนี่ไง ทำไมส่งของส่งแบบนี้ฮะเนี่ย ทำไมไม่เขียนมาดีๆคนเขาขี้เกียจตามหานะฮะ มันเสียเวลา เอาละเอาเป็นว่าเราเสียเวลามาเยอะแล้ว สร้างเลยดีกว่าไป ว้าอันไหนไม่ทันก็ <laughs> ค่อยๆตามเก็บเอานะฮะ
Congratulations!
เดี๋ยวนะฮะไอ้นี่อะไร ได้เป็นแบบเหรอ ได้ไม้ตัวไหน มีไม้ไหมหรือจะใช้แผ่นได้ โอ้แผ่นไม้นะฮะน่าจะได้สั่ง เพราะไอ้ที่เขาเอามาให้นี่น่าจะมีแต่แผ่นปูน นะฮะ <laughs> แผ่นปูนทั้งนั้นเลยฮะไม่มีแผ่นไม้นะ เดินหาแล้วไม่เจอเอาเป็นว่าเราต้องสั่งนั่นแหละ ไม่เป็นไรตังเราเยอะ โอ้โหร้อยกว่าแผ่นนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้พาเลทนี่มันไม้พวกนี้น่าเป็นมาเป็นแบบพาเลทนะฮะ กดไป2อันเมื่อกี้เท่าไหร่20หรอ อ๋อ20นะฮะ20ใช่ไหมนี่ได้มาเท่าไหร่40หรอ อ่ะแบกน้ำหนักไม่ได้ด้วย ได้แค่91แผ่นนะฮะ เฮ้ยคราวนี้ไม่ได้ตอกตะปูไม่ได้ใช้อะไรนะคือแบบไอ้นี่วางได้เลยอะ ไม่มีขั้นตอนซับซ้อนเหมือนไอ้บ้านหลังนั้นนะบ้านผีสิงของเรา <laughs> แต่บ้านหลังนี้คงไม่เจออะไรหรอกมั้งนะฮะ เอาเป็นว่าเรามาวางแบบกันเลยดีกว่านะฮะ แบบเทปูนน้อยแล้วปูนอยู่ไหนไอ้ปูนผมว่าน่าจะใช้รถนะไม่น่าจะใช้คนหรอกไม่น่าจะไอ้พวกโม่หรอกฮะ เพราะเป็นพื้นที่ใหญ่นะฮะ ถ้าจะใช้คนเนี่ยโหบอกเลยว่า <laughs> ทำเป็น2 ชั่วโมงนึงมั้งกว่าจะเสร็จนะฮะ เอาว่าเดี๋ยวผมขอวางแบบนี้กันแป๊บหนึ่งนะฮะเพราะว่ามัน เยอะมากนะฮะไม่ใช่อะไร108แผ่นแล้ว มันไม่ใช่จะวางเสร็จเลยมั้งเนี่ย อ๋อ108แผ่นได้เสร็จเลยนะ อ๋อเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันฮะหลังเราวางเสร็จนะ เอาละเราวางแบบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วก็มีไอ้รถปูนวาร์ปมาเลยนะฮะ วางปุ๊บวาร์ปมาปุ๊บเลยนะฮะวางเสร็จปุ๊บวาร์ปมาปุ๊บ <laughs> เอาว่าเราจะมาเทปูนกันเลยนะฮะนี่เป็นท่อเทปูนฮะ ยืนมาให้เราอย่างยาวเลยปะ เทกันฮะว่า เราต้องเทแบบเนียนๆฮะแบบ จะให้มีหลุมมีบ่อไม่ได้ฮะบ้านนี้บอกเลยว่าเราต้องทำให้สวยๆ แต่ <laughs> ไม่รู้จะได้ไหมนะถ้าพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วย นะฮะ แล้วก็มีธรรมดานะฮะทำงานคนเดียวนะฮะ จะให้งานมัน 100% ก็ไม่ไหวนะฮะ เทไปฮะเทไปเทไปไอ้ปูนี้มันหมุนได้เป็นละเทเยอะขนาดไหนก็มันไม่ได้กลับไปไอ้โม่ใหม่นะเราก็เท มานะ ว้าเทยังไงก็เทอะ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวถ้ามันห่างจากตัวเรามันเทไม่ได้ใช่ไหม อ๋อไม่ได้ฮะ เราต้องเดินไปด้วยแล้วก็เทไปด้วยนะ คนบ้าอะไรจะเทแบบบลูทูธยังไงวะเนี่ย <laughs> เทระยะไกลนะไม่ใช่ตีค้อนแบบบลูทูธนะ อยู่ไกลก็ยังตีได้นะแต่อันนี้เทไม่ได้นะ เอาละเอาเป็นว่าผมจะขอให้เทปูนี้กันแป๊บหนึ่งนะเพราะว่ามันน่าจะใช้เวลานานนะ <laughs> ดูจากไอ้รูปทรงนะฮะดู ไอ้ตัวนี้ยังเทไปไม่ถึงไหนเลยนะฮะ ใช้เวลานานนะเดี๋ยวเราจะเสียเวลาในการรับชมนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขอตัดไปตรงที่เราเทเสร็จเลยดีกว่านะ เอาละเมื่อกี้มันขึ้นบอกว่าเสร็จแล้วนะฮะ มันบอกว่างี้มั้ง <laughs> เห็นบอกว่าขึ้นไอ้รูป ไอ้เหรียญทองนะฮะแล้วมันเสร็จตรงไหนไอ้ตัวนี้เรายังไม่เทเลย เรือมันจะเสร็จแค่ข้างบนก็ได้นะอาจจะใช่นะเอาเป็นว่าเรามาเทตรงนี้ให้เสร็จเลยดีกว่ามาเทแบบวิ่งนะฮะ ไปฮะไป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  <laughs> เทปูนบ้าอะไรจะเทได้เร็วขนาดนี้นะ ว้าเทคนเดียวก็อย่างนี้ฮะแล้วเขาเรียกว่างานเดินนะฮะงานของเรา <laughs> รีบเสร็จรีบไปนะฮะจะได้ไปทำงานอื่นต่อนะฮะ เขาเรียกว่าทำงาน เอาละเรียบร้อย คราวนี้ก็น่าเป็นขึ้นโครงบ้านนะฮะนั่นเป็นแบบโครงสร้างในแผ่นผนังนี้แหละ โอ้โหบอกเลยว่าเราต้องมีงานหยาบแน่นอน ดูจากนี้แล้วน่าจะได้ขึ้นเคนของจริงนะฮะ ได้ขับเคนนะฮะ นี่เขาน่าจะบอกวิธีใช้หรอก บอกแล้วว่าใช้คนไม่ได้หรอก ไอ้พวกนี้นะดูดิมีแท่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยฮะ เราต้องขับเคนใช่ปะ ไปครับไปดูกันว่าไอ้เคนจะสูงและเสียวขนาดไหนเนี่ย ว้าอย่างสูงนะฮะ แต่เราไม่ได้นั่งขับไปตรงนู้น เดี๋ยวโอ้โหโคตรขับยากเลยฮะ แล้วขับยังไงวะเนี่ย เอาแล้วใส่ตรงไหนวะเนี่ย ขาดไหมเนี่ยจะเวียงอะไรนักหนา เดี๋ยวเราใส่อันไหนก่อนใส่นี่ก่อน ลงไปลงไปลงไป อ๋อเรียบร้อยฮะโอ้โหแบบ มันก็แบบไม่ถือว่าวางยากนะฮะเอ้า หยิบไม่หยิบอะไรยังไงวะเนี่ย ต้องใส่อะไร เฮ้ยเราเหยียบไปเหยียบมาจังวะ อ๋อนี่วางนะฮะวางได้ด้วย เดี๋ยวผมว่าเราจะต้องเอาแผ่นใหญ่ก่อนนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันฮะหลังจากที่ผมทำไอ้นี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ เพราะดูแล้วน่าจะใช้เวลานานนะผมยังไม่ชำนาญกับไอ้การขับเคนสักเท่าไหร่นะฮะ เอาว่าเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันฮะ เอาล่ะสุดท้ายและท้ายสุดนะฮะแล้วเราก็ ไอ้วางพวกนี้เสร็จเรียบร้อยนั่นเหลือไอ้หนึ่งแผ่นที่เรายังไม่ได้วางนะนี่เป็นแผ่นสุดท้ายนะ ไม่แน่มันอาจจะมีอีกชั้น2หรืออาจจะเป็นหลังคาได้นะใช้ไอ้พวกนี้ปูแล้วแต่ผมบอกเลยว่าไอ้ตัวนี้แบบ ปูยากขนาดนะ กว่าจะเสร็จได้ใช้เวลานานเสียเหลือเกินนะฮะแล้วแบบของเราก็ไม่ครบเลยก็ต้องลงมาสั่งอีกนะขึ้นเคียนลงเคียนอย่างเงี้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ดูเนี่ยไอ้สลิงโอ้โห ถ้าของจริงนี่มึงเอ้ย ไม่เหลือแน่นอนนะไอ้สลิงน่าจะปลิวไปตั้งแต่เวียงแรกเลยนะ เอาล่ะงั้นเรามาวางให้เสร็จเลยดีกว่าว่าจะได้ทำขั้นตอนอะไรต่อไปนะไป
You did it!
เดี๋ยวอ๋อนี่เป็นแผ่นไอ้นี่เหรอแผ่น บันไดนะฮะน่าเป็นบันไดทางขึ้น เอาละผมว่าเราต้องสั่งนะฮะ มันไม่น่าจะมีหรอกเราต้องสั่งไอ้พวกแผ่นนี้จะเป็นแผ่นผนังนะฮะ ผนังใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ แต่ว่าก็รูปร่างแล้วนะฮะบ้านเรา คราวนี้จะเป็นน่าเป็นบันไดนะฮะ เดี๋ยวเรามาสั่งกันในช็อปเลยดีกว่าว่า ก็ให้เราใช้อะไร อันไหนวะเนี่ยอันนี้เหรอ กี่ชิ้นหนึ่งชิ้นนะฮะ ไม่รู้ว่าสั่งไม่ถูกก็แค่ เอาไปขายนะเอ้ยขายไม่ได้ด้วยดิ มันมีที่ขายไหม อ๋อมีอยู่นะฮะแต่เราต้องยกขายเหมือนเดิมแหละ บอกเลยว่าใช้ล้อยกนี่แบบ ไม่ได้นะฮะ คือลองแล้วนะฮะมันไม่ขยับเอ้ยมันขยับอยู่แต่มันยกมาไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเรามาวางกันเลยดีกว่า
Congratulations!
อ๋อเรียบร้อยนะฮะ ก็อันนี้น่าเป็นแผ่น ปูพื้นเหรออันนี้ใช้คนได้ไหม น่าจะใช้คนนะฮะน่าจะเป็นแผ่นกระเบื้องหรืออะไรสักอย่าง เราต้องซื้อกันอีกเหมือนเดิมฮะ เขามีของมาให้แค่ช่วงแรกๆแหละ พาเลทดิ มันได้กี่อันไปดูกันฮะ ไม่กล้าสั่งเพิ่มไม่กล้าสั่งมั่วนะฮะ แค่อันเดียวกันไหมเนี่ย ได้15ใช่ไหมงั้นก็สั่งมาอีก เดี๋ยวนะ15เหรอ ไม่รู้นะว่าจะพอดีไหม <laughs> เมื่อกี้คิดคำนวณอยู่นะฮะ อ๋อ62พอดีนะฮะ เอาละเป็นว่าเรามาวางกันเลยดีกว่า ไป วางจากข้างนอกสู่ข้างใน ว้า แผ่นนี้เนี่ยเป็นแผ่นกระเบื้องนะฮะ หรืออาจจะไม่ใช่ <laughs> กระเบื้องว่าอะไรแผ่นใหญ่ขนาดนี้นะฮะ มาวางให้เสร็จ น่าจะวางข้างนอกพวกนั้นด้วยนะฮะ แต่เขายังไม่ให้เราวาง เราต้องทำเป็นขั้นตอนไปก่อนนะฮะ วางไปฮะ วางไป เฮ้ย อะไรอีกอะ โอ้ วางท่อน้ำเหรอ เดี๋ยวมีวางท่อน้ำด้วยนะ เอาเดี๋ยวทำไมขยับออกมาไกลจังวะเนี่ย เอามีต่อท่อด้วย ไอ้นี่น่าเป็น พื้นแรกเหรอ ไม่น่าจะเป็นพื้นจริงนะครับ น่าเป็นแบบพื้นรองรับรองให้พวกนี้มากกว่า มีการวางท่อน้ำด้วยนะฮะ ไอ้ตอนนู้นก็เป็นแบบวางให้เราแบบ ให้เราไปวางเองนะ คราวนี้มันจะขึ้นมาให้เรา กดที่วางเฉยๆนะฮะ ไม่มีอะไรยาก เฮ้ย ไม่น่าจะใช้ท่อน้ำนะ ว่าเป็นท่อสายไฟนะฮะ ใช่ใช่ฮะ น่าเป็นท่อสายไฟ ถ้าท่อน้ำมันพวกนี้เขาน่าจะใช้เป็นท่อเหล็กซะมากกว่านะ เดี๋ยวจะใช่นะ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ <laughs> งั้นเรามารอดูกันเลยว่าจะเป็นท่ออะไร ท่อน้ำต้องฝังใต้ดินไม่ใช่หรอ อันนี้จะฝังตามบ้านนะ มันน่าจะเป็นท่อสายไฟเสียมากกว่า แล้วก็แบบโอ้โหให้มาดูสักไกลเลยฮะ <laughs> จะให้ดูไกลทำไม ดูไกลก็ได้ มองไม่เห็นนะไม่ใช่อะไร <laughs> ว่ายังไงก็ท่อสายไฟนะฮะ ฟันธงเลย เพราะท่อเป็นสีเหลืองไงฮะ <laughs> เขาก็จะว่าท่อสีนี้มันก็เป็นท่อน้ำได้เหมือนกัน เขาจะว่าอย่างนี้เหมือนกันฮะ แต่ผมว่าต้องเป็นท่อสายไฟอะ เอาเป็นว่า <laughs> เรายุ่งไปด่วนสรุปดีกว่าว่าท่ออะไรช่างมันเถอะ แต่น่าเป็นท่อสายไฟ นั่น <laughs> เอาสรุปนะฮะ ผมขอสรุปตรงนี้เลย มันจะเป็นท่อสายไฟนะฮะ เพราะไอ้ตรงนี้จะเป็นสายไฟเดิน สายไฟส่วนมากเขาจะเดินไว้บน ใต้พื้นนะ แล้วก็จะต่อสายไฟขึ้นมา จากผนังฮะ จากพื้นลงผนัง แล้วก็จะต่อขึ้นโคมไฟขึ้นหลอดไฟอะไรประมาณนี้นะฮะ อาจสร้างบ้านหลังนี้เราอาจจะได้ต่อไฟด้วยนะมั้ง เดินสายไฟเดินโคมไฟอะไรประมาณนี้ด้วยมั้งฮะ คือแบบเป็นบ้านระดับขึ้นเยอะมายากเลยแล้วน่าจะแบบได้สร้างแบบให้แบบ สมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอวางไอ้ท่อนี้กันแป๊บหนึ่งนะฮะ เพราะว่าน่าจะ นานอยู่นะกว่าจะเสร็จนะฮะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันฮะหลังวางไอ้นี่เสร็จนะฮะ แล้วก็จะมาสรุปให้ด้วยว่าเป็นท่ออะไรกันแน่ๆนะ เอาแล้วมันเหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว <laughs> ผมก็ยังไม่รู้อีกเหมือนเดิมนะฮะว่าจะสรุปยังไง มันเป็นท่อแล้วทำไมมันต้องเป็นวนๆอะไรกลางๆนี่ด้วยนะฮะ แบบบ้านสไตล์นี้แบบเขาสร้างแบบนี้เหรอ <laughs> หรือเขาเดินสายไฟอะไรแบบนี้นะ อ๋อเดี๋ยว มันไม่น่าจะใช่สายไฟมั้ง <laughs> ทำไมมันต้องเทปูนทับด้วยอ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะ เอาไอ้นี่ก็ไม่มีอะไร เดี๋ยว เอ๊ะมัน <laughs> คืออะไรกันแน่นะฮะ มันทำไมต้องเทปูนทับด้วยอ่ะ มันเป็นอะไร ถ้าสายไฟมันน่าจะ เอ้ย หรือมันไม่ใช่สายไฟ <laughs> หรือไม่ใช่ท่อสายไฟเลยจะเป็นท่ออะไรสักอย่างนะฮะ อาจเป็นท่อพวกแบบ ท่ออะไรอะกันบ้านอะไร กันบ้านทรุดหรือ อะไรอย่างงี้หรอ <laughs> ไม่เข้าใจจริงๆนะฮะ ก็ยังว่าฮะ ไม่รู้จักว่าเขาใช้ทำอะไรนะ เอาละเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเทปูนในพวกนี้กันแป๊บนึงนะ เผื่อมันจะสรุปให้เราว่าไอ้ท่อนี้เป็นท่ออะไรนะฮะ เอานะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะ เอาละแล้วเราก็ได้ทำการเทปูนเสร็จเรียบร้อยนะ แล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่าไอ้ตรงที่เราเททับมันคืออะไรนะฮะ น่าจะเป็นสายไฟหรืออะไรสักอย่าง อันนี้ก็ <laughs> ไม่ทราบเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไอ้ตรงนี้เราไว้แค่นี้ดีกว่านะว่า <laughs> ไอ้ตรงเรื่องสายไฟนี่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นอะไรกันแน่ๆนะ เอาเป็นว่าเรามาเข้าเรื่องกันต่อเลยดีกว่า ช่างมันฮะ จะสายไฟเลยก็ช่างเถอะ เขาทำอะไรเราก็ทำไปนะ เอาเป็นว่าเรามาสั่งของเลยดีกว่านะ เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีของนะฮะ ไปหาดูในช็อปว่าเขาให้สั่งอะไรนะฮะ สั่งสอบทั้งหมด4อันนะฮะ ไอ้130 มี130อ่ะ กับไอ้120แล้วก็80นะฮะ เราสั่ง80เลย1อัน แล้วก็ ไอ้ B ยี่ B 120อ่ะ อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อนี่นะฮะ B 120ก็1อัน 103นี่2อันนะฮะ ต้องสั่งมาให้พอดีฮะ ไป ต้องบีบแต่ฮะ ผมรู้ว่าคุณมา อันไหนใส่ในก่อนวะเนี่ย เอาละ เราหยิบมาก่อนเลยดีกว่าว่าถ้ามันใส่ในได้เราก็ใส่นะฮะ เพราะเขาไม่ได้กำหนดอยู่แล้วว่าใส่อันไหนก่อนอันไหนหลังนะฮะ ดูจากลักษณะแล้วตัวนี้น่าอยู่ตรงนี้นะฮะ วาง ทำไมเขาไม่ให้เราวาง ครั้งเดียวเลย แบบทำไมต้องวางขั้นตอนที่2ด้วยนะ <laughs> ไอ้ตรงนี้น่าเป็นกระจกนะฮะ ไอ้ตรงฝั่งด้านเนี้ย เพราะมันไม่มีไอ้แผ่นผนังนะฮะ แผ่นพื้น วาง โอ้ ลงดิ เรียบร้อยฮะ เล็กเลยอีก2แผ่นว่ะ ยกครั้งเดียวได้ไหมเนี่ย <laughs> เกียดกลับมาหลายรอบนะฮะ โอ้โห ดูจากการยกนะฮะ บอกเลยว่า <laughs> โคตรนานนะแบบ อันนี้ก็เริ่มแบบชำนาญนิดหน่อยแล้วนะฮะ ไม่เหมือนในตอนแรกนะ ตอนแรกนี่บอกเลยว่า ทำก็ยังไม่ได้นะ แบบจะเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวานี่งงไปหมดเลยนะ ไปนะฮะรถ คือเรายกเสร็จเขาก็ไปนะฮะ ถ้าของยังอยู่บนนั้นเขาก็ไม่ไปนะ เขาก็ขี่ เอ้ย เขาก็จอดไว้ตรงนั้นแหละ ไป เอาละแผ่นสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยฮะคราวนี้อะไรอีกเนี่ย อ๋อน่าเป็นเสาอ่ะ นี่บ้านนี้รู้สึกว่าจะทรงสวยนะฮะ บอกเลยบ้านนี้ทรงสวยแน่นอนฮะ คราวนี้อะไรอีกสั่งแผ่นได้นี่ละ เราต้องวางไอ้แผ่นนี้แล้วเหรอ <laughs> ให้คนยกมาไม่ได้นะครับเนี่ย อ๋อ B140 ว่ะ 20 104อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห กี่แผ่น14แผ่นนะ นับมาฮะ เรียบร้อยฮะ <laughs> มีการนับในใจด้วยนะฮะ มาละ14แผ่นนี้ก็น่าจะแบบปูง่ายอยู่นะเพราะมันเป็นไอ้ พวกแผ่นข้างบนน่าจะเอาวางเลยก็น่าจะเรียบร้อยนะฮะ เราจะวางตรงไหนก่อนก็ได้นะฮะ คือมันติดตรงไหนก็ใส่ตรงนั้นก่อนเลยเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว มัน14แผ่นเนาะทำไม มันวางเหมือนมันวางได้2แผ่นนะฮะ เมื่อกี้เราสั่งมา14ไม่ใช่เหรอ ไม่เลยเราคิดไปเองวะ ไม่ลืมยกได้ครั้งละ2เอ้าเดี๋ยวเมื่อกี้ทำไมมัน หรือผมยก2แผ่นมาพร้อมกันเมื่อกี้ แบบเหมือนมันติดกันอะแบบไอ้แผ่นหนึ่งอยู่ข้างบนนะเรายกแผ่น2มันเลยติดมาด้วยมั้ง น่าจะนะฮะเพราะว่าที่ผมดูเมื่อกี้มัน14แผ่นไม่ใช่หรอ <laughs> ได้ตอนแรกทำไมเราใส่ได้2แผ่นวะเนี่ย เอาเป็นว่าเราอย่าไปงงกับไอ้เจ้าตัวนี้ดีกว่านะฮะ เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆคือเรายกมา2แผ่นนั่นแหละ <laughs> อันนี้เรา9แผ่นนะฮะไป เฮ้ยเดี๋ยวนะฮะ คือผมมายกไอ้แผ่นสุดท้ายแล้วมันเศษอีกแผ่นหนึ่งอะแล้วไอ้แผ่นแรกทำไมมัน เกินทำไมมันใส่ได้2หรือยังไงฮะ หรือผม สั่งเกินหรือผมตาฝาดไปเองนะ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะเพราะไอ้มันเศษแผ่นหนึ่งอะ <laughs> ต้องกลับไปย้อนไปดูคลิปซะแล้วนะว่าเป็นอะไรยังไงนะฮะคือ
Congratulations!
เอาเป็นว่าเรามาทำให้เสร็จเลยดีกว่ามันเสร็จไอ้แผ่นหนึ่งก็ช่างมันฮะเดี๋ยวเราจะยกลงกันก่อน เผื่อได้ใช้นะ เอาจริงนะเผื่อได้ใช้ก็ไม่รู้กันว่าจะได้ใช้หรือไม่นะเพราะว่า ผมไม่รู้หรอกไอ้แผ่นนี้มัน อะไรขนาดเท่าไหร่ยังไงนะ ว่าเราขายเลย <laughs> ลูกหูลูกตานะฮะ ว้าเพิ่งเอาของมาส่งให้เราเมื่อกี้แล้วก็เพิ่งกลับคราวนี้ก็ยังมาอีกแล้วนะ <laughs> ไอ้คนขับรถนี่โคตรขยันเลยอ่ะ ไม่ขยันได้ไงเป็นงานของเขานะฮะ คือแบบเขารับจ้างเรามาแบบนานจริงๆนะ ตั้งแต่เรามาทำไอ้บ้านไหนที่เขามาส่งของเนี่ย บ้านไม้ก็ยังไม่มานะฮะ มาบ้านอะไรวะเดี๋ยว หน้าบ้านหลังที่3อะครับตรงที่เรา อยู่ไร่ข้าวโพดหรือไร่ข้าวนี่แหละ นั่นแหละคือบ้านหลังนั้นจะเป็นบ้านหลังแรกนะที่เขา ส่งของของเรานะ เดี๋ยวอาจจะใช่หรือไม่ใช่นี่ก็ไม่ทราบนะ <laughs> หลงๆลืมๆนะขอไปด้วย เอาว่าเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ยกไอ้เสานี่ก่อน โอ้โหนี่เดี๋ยวไอ้สลิงมันหายไปไหน ทำไมเราไม่เห็นสลิงอะ ไอ้ยกเสานี้เป็นสลิงล่องหนอะ <laughs> แปลกไปอีกแบบนะ ขึ้นมา เดี๋ยวมาเหลืออีกกี่ต้น4ต้นเหรอมันไม่รู้นะครับว่าไอ้เกาะมันเกาะตอนไหน <laughs> มันไม่เห็นสลิงอะ อ๋อเดี๋ยวทำไมมันเหลือ4ต้นสั่งมาเกินก็เหรออ๋อพอดีนะฮะไม่ใช่อะไร จำผิด <laughs> เอาละลากมาแล้วก็ไปวาง มาเรียงกี่ต้น เอาละเดี๋ยวตอนนี้ผมจะขอตัดไปตอนเราทำเสร็จนะเพราะ มันวางช้าจริงๆนะฮะ เอาละเราวางไอ้ตัวเมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยนะแล้วเขาก็จะมีไอ้ตัว นี้มาให้เรานะไอ้นี่ ไอ้ตัวข้างนอกนี้นะก็จะใช้แผ่นพวกนี้กันอีกเหมือนเดิมนะฮะนี่พวกนี้นะ แล้ว <laughs> เราก็ต้องยังขับเคนอีกเหมือนเดิมนะฮะโอ้โห ขับแต่เคนฮะเอาจริงนะผมขับเคนนี่แบบบอกเลยว่ามันไม่สบายเหมือนไอ้ตัวเราทำบ้านแบบธรรมดานะแบบใช้คนเราเก็บของมา วางนะไอ้ตอนนั้นมันจะสะดวกสบายกว่านะฮะ แต่นี่มันก็เอาตามจริงสำหรับผมมันไม่สะดวกสบายนะกูจะยกได้แต่ละชิ้นนะฮะแบบมันเอามาแต่ละชิ้นนะ แล้วก็แบบไม่ใช่ว่าจะแบบเอามาปุ๊บแล้วก็จะวางปั๊บนะต้องเอาขึ้นขึ้นลงลงอีกแล้วต้องแบบลากไปลากมานะกว่าจะติดไอ้ตรง แถบสีฟ้านี่นะ เอาล่ะสรุปแล้วว่าไอ้บ้านหลังนี้เราก็ แบบว่าสร้างได้ประมาณนี้นะตอนแรก เฮ้ยไม่ใช่สร้างประมาณนี้ตอนแรก คือตอนนี้เราจะขอสร้างไว้แค่นี้ก่อนนะฮะคือแบบ เราไว้ต่อกันคลิปหน้าดีกว่านะไอ้บ้านหลังนี้มันน่าจะใช้เวลานานพอสมควรนะฮะคือแบบกว่าจะเสร็จนะฮะแต่ตอนนี้เราก็สร้างได้ประมาณ เกือบครึ่งแล้วฮะได้ 74% แล้วฮะ ถ้าสร้างไอ้นี้ไปก็น่าจะ50กว่าอยู่นะฮะเอาเป็นว่าก็เป็นบ้านแบบริมน้ำที่แบบเอ้ยไม่ใช่ริมน้ำริมทะเลเลยนะฮะจะดูดิ คือแบบวิวอย่างสวยนะไม่รู้ว่าตอนสร้างเสร็จเราจะแบบสวยขนาดไหนนะฮะ น่าแบบ มีทาสีนะแบบ ไอ้นี่แค่ขึ้นโครงไว้แค่นี้ก็แบบดูแบบจะสวยงามนะแล้วไอ้ตรงหน้าบ้านเราก็ยังไม่ทำนะไม่รู้ว่าเขาจะให้เราทำเป็นอะไรแบบไหนนะในบ้านพวกนี้น่าจะเป็นกระจกด้วยนะใส่กระจกใส่อะไรด้วยนะ ในช็อปก็ยังไม่ได้สำรวจนะว่ามันมีเครื่องมืออะไรให้เราได้ใช้บ้างนะแล้วก็แบบ บอกเลยบ้านหลังนี้แบบ ผมน่าจะชอบบ้านหลังนี้นะเป็นที่สุดนี่ <laughs> ชอบในความที่มันสร้างยากหรืออะไรประมาณนี้มากกว่านะเอาล่ะเป็นว่าผมขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะฮะไว้เรามาต่อกันคลิปหน้านะว่าไอ้บ้านนี้จะออกมาในรูปแบบไหนนะ เอาละถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสวัสดีฮะ